งูพ no ิษที a เรา n d ม n รถพบได้ใน r ื a น d a r ชนบ o แ t ะอุทยา r ธ a ร h o o ติ t o งเราดูที l ร n าง o ายยาวร่ o งก i ยยาวถึง3เม m ร t e ังสั้ a เ t ิน o ด้เร็วและก a นสัว์ในป่ a ผู้คนใ o พื้ที่ชนขาก็เลยมักไปล่าสัูในป่า่ทำกัญชาเขาไม่ได้สวนไม่ได้ร่ไมนาหรือว่าเขาไม่ได้เกะบ้านเราบ่อยครั้งคนไทยเมื่อเจองูบางตัครับบางทีก็ได้มาบริโภคแล้วนำไปขาย ประชากรงูธรรมชาติัละมดจะเยอะมากนะครับเพราะพีก,ก็เป็นหนึ่งในมัชนิดต,ต่างๆของประเทศงูลและก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศและก็ะโซนนะครับ In Thailand r a t o r m i c e is d e t r o y e d of natural p r d t r This snake is r a t o m i c e hunter. But lots of people when they see the snake they kill the snake. Some people kill t h e n o h e food on the t r e or the r o u n The population of this o n e now it's becoming very fast actually it's a quality animal of Thailand and it's a very good for effective we can find it in lowland area the agricultural area throughout of Thailand it feeds on ฟอกหรือทอค r ป็นงูเล็์ t h i ่อได้รับอิทธ i พลจากความร้อนหรืออุณหภูมิสูงมันสามารถขยายตัวดี่อยู่ด้ัะตวมากกว่าตวดถุกรปวนก็ชมคอแค่แม่เบียที่มีลักษณะลงกว่าสาุดสานมีลายหน้าหลังกำบดอยู่ได้ว่าลายดอกจันครับพิดออกในตอน่อระบบระสาน มโ่จงอาภิสบายระบบประสาททำไมระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้เสียชีวิตบริเวณโอกาสเกิดนละตายแนละเรา่รมด้วยครับ <c oughs> The p h a l a o g is an o r n e v o u system like b e i n g o v e r It causes paralysis of muscle and l e a d to respiratory failure. And the today also make it c e l d and w l i n k l g at the back side. s o r e m o v e the phalang l s of the f a n so it has p h a n t o m And we cannot train it to be him. That we see is a natural behavior. Alright, and um, this is the time to catch the key over by bare hand But not my hand. Because you are by the same hand, hand. So keep in your place and watch how. Alright, it's two. ม n นเป r นสิ่ o ท y ่ง r ายแล o ส่จ o น a c ่าคลองการชพูถือเป็นความสามารถและเป็นทันที่จำเป็นละต้องรับการทุกฝนห้ามลองเลนแบบโดยยค่ะนะครับขอบคุณคุณจงอาด้วยค่ะ